สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางไกลทางไกลนะครับผม มื้อนี้อีสานพาม่วนออกมาหาจอบเบิ่งปลายิงปลาคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็มากับหน้าไม้ ยิงปลา เป็นค้ำคอท้ายเรียบครับพี่น้อง ล่างไม้ ปีก55ยางตึงครับผมใส่ยางเส้นเดียวครับมื้อนี้ สร้างท้ายกับล้างมาประกอบเองครับพี่น้องประกอบแล้วสวยๆก็เลยมาเปิดตาหมาน ว่ามื้อนี้ สิเป็นจังใดครับหมานบ่หมาน หน้าไม้ยิงปลาของอีสานพาม่วนลำไม้ครับผม สร้างท้ายกับล้างมาประกอบเองว่าสิหมานบ่หมานเปิดตาหมานได้บ่มื้อนี้ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันอยู่หมายเลยครับผมหมานบ่หมานไปครับผมไปลุ้นกันครับ มาครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับผมว่า สิเป็นจังใดนั่นครับผม หน้าไม้ลำไม้ของอีสานพาม่วนมื้อนี้สิมีผลงานบ่สิเปิดตาหมานได้บ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นหมายสะพานครับผม หมายเก่ามาซ้ำหมายครับผม ว่าจะเป็นจังใดนั่นครับผม มาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เป็นไม้สะพานแล้วก็มีเฟือยไผ่ ปกคลุมลงมาครับพี่น้อง เป็นตะปาล่องดีอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้อากาศดีครับอากาศแดดดีครับผมพี่น้อง ซ้อมเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นจังใดนั่น สิเปิดตาหมานได้บ่มื้อนี้ ไปครับผมลุ้นไปนำกันเบิ่งไปนำกัน โอเคครับผม ย้ายเขามานั่ง กอไผ่ครับพี่น้องฮ้อนแห้งสะพานก็ได้ นะครับสะพานก็ได้นะครับผมไม่ได้ย้ายเขามานี่ มาดักอยู่นี่พี่น้อง บ่ไหวครับฮ้อนแห้งสะพานก็ได้ แดดครับแดดมื้อนี้ บ้านเห็นหยังดอกครับพี่น้อง ยังเงียบๆอยู่ครับผม ก็เลยเขามานั่งหลี่อยู่กอไผ่ <laughs> อยู่สะพาน สิเป็นลมแล้วครับฮ้อนหลาย บ่ทันเห็นปลาผ่านเลยครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดปลาสิผ่านบ่มื้อนี้ แดดอ่อนๆจักหน่อยจั่งไปนั่งสะพานครับผม นั่งเซาฮ่มก่อน บ่ไหวครับฮ้อน ฮ้อนแฮงครับฮ่มก็บ่ได้เอามามื้อนี้ ลืมฮอดฮ่มครับผม อยู่สะพานต้องใส่ฮ่มครับผม ซั้นบ่ไหวแดดครับผม ไปครับผม เบิ่งไปนำกันคือเก่าล่ะครับผม หมานมีสิพ้อแล้วครับผม ไปสิเปิดตาได้บ่มื้อนี้ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปครับผมลุ้นไปเรื่อยๆครับผม หันหน้า โดนบ่โดนโดน โดนครับโดนโดน โดนครับปลาโดปลาโด ชะโดครับชะโดโอ้ เฮ้ย โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้ว อู้หกแหงเด้อพี่น้องเอ้ยบาด หกแหงครับพี่น้องหกแหง อู้อยู่อยู่อยู่ อยู่เด้อพี่น้องอยู่เด้อ อยู่เด้อ อยู่เด้ออยู่เด้อ เฮ้ย อยู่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  หกแหงครับพี่น้อง ปลายไผ่ เฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้องมันจังสิได้บัด เฮ้ย สิบ่ได้ลงเอาบ่ครับพี่น้อง แน่นอิ้งติ้งเลยครับพี่น้อง เฮ้ยเสียดายเลยครับพี่น้องนี่ แน่นติ๊บเลยครับพี่น้อง เฮ็ดจังใดล่ะครับพี่น้องบัดนี้ เปิดตาหมานแล้วครับพี่น้อง <laughs> บ่ทันว่าหมานดอกครับผม ปลายังอยู่ในน้ำอยู่แต่ว่าได้สับแล้ว แต่ว่าได้ลั่นแล้วครับพี่น้อง มิดอิงติ่งเลยครับพี่น้อง ว่ามันไปแล้วบ่ บ่ดีนบ่หยังเลยครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะครับพี่น้องบัดนี้ แน่นติ๊บเลยครับพี่น้อง เฟื่อยไผ่ทั้งนั้น เอาจังไดดีล่ะครับพี่น้องบาดนี้ ผมว่าขึ้นอุกแท้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เบิ่งทีละครับพี่น้องเฟื่อยไผ่ทั้งนั้นเลย ปล่อยไว้ จักคราวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังไดเฮาจังหาวิธีลงเอา เพราะว่า รอเบิ่งก่อนเถอะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่น ฝังไว้นี่ซะก่อน ไปผมหาหมองเสียบบังกันแล้วก็ไป เอาไอ หาวิธีลงเอาครับผมพี่น้อง คือบ่ดีนครับพี่น้อง เพราะงั้นก็ดีนอยู่ดอกครับ หรือว่าเพิ่น ขาดไปแล้วบ่ ไปเอาไว้จักหน่อยจังว่ากันครับผมพี่น้องไปลุ้นกันตัวใหม่ครับผมหาวิธีลงเอาจังลุ้นกันครับผมว่า สิมี ได้บ่มื้อนี้ดิ้นอยู่ครับพี่น้องดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ แต่น่าจะฝังไว้เพิ่นใจขาดซะก่อน จังหาวิธีลงเอาครับโอเคครับพี่น้องไปลุ้นไปนำกันครับผมมาครับป่านนี้มาลุ้นกัน โทรเอิ้นน้องมาแล้ว สิยังบ่ <laughs> หกแห้งพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิเปิดตาหมานได้บ่มื้อนี้ <laughs> เป็นกอไผ่ครับกอไผ่ลงน้ำ ลุ้นกันครับพี่น้อง เพิ่นสิอยู่ใต้พุ่นละ หรือเพิ่นสิขาดไปละบุ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไงวันนี้
โอ้เลิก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 โอ้ยังบ่ได้หอดปลายอยู่ <laughs> โอ้น้ำเนาะ
สมซื่อ
เฮ้ยเงา
สมซื่อห้วยสันบ่
หุ่นเด้อ ตายเลย
เอาเรือวะ ลุ้นกันครับพี่น้อง
เออสงสัยปลาหุ่นก่อนที่นี่
ฮะ
สงสัยปลาหุ่นล่ะ ได้กินมาเนาะ
<laughs> เอาหยากค้างพี่น้องเลย เอาไม้ไปบ่ล่ะไม้ตัวนั่น
มันบ่ถึง
บ่หอดบ่ เดี๋ยวเขาจะหาไม้ยาวๆให้ได้บ่ ไปสักเท่าเบิ่ง มันจังสิคือ เสือกไปทางไหนเสือก
นี่ล่ะตรงไป
ไม้ยาวบ่
นี่คันนี้กับนี่
เดี๋ยวเขาจะไปเอา มันพอได้เท่า ดึงมาอยู่บ่
ผมดึงม้วน
แต่ว่ามันใจขาดแล้วล่ะขาดก็คือขาด บ่เห็น มาลุ้นกันครับพี่น้องสิยังบ่ <laughs> กันบ่ยังก็แปลว่าปลาขาดเนื้อขาดในน้ำครับ
ไปต่อ
หืม
ไปต่อ
เดี๋ยวเขาไปเอาไม้ให้ก่อน กำลังหาวิธีเอาอยู่ครับพี่น้องน้ำมันเลิก น้ำประมาณ4 เมตร น้องกำลัง หาวิธีครับ มาลุ้นกัน ใช่ละ โอ้เห็นตัวปลาแล้วครับพี่น้อง ตัวปลาแล้ว อยู่ครับอยู่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวสิมื่น
โอ้โหเดี๋ยวถ้าก่อน
ตัวไงบ่ล่ะตัวงามบ่
ผมโอ้ใส่นี่ใส่
บ่ นึกว่าปลาหน่อย ลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าที่ใส่ใด
ที่แน่ใส่ ที่แน่ใส่ผมมันลงเอาเนี่ย
ขอล้านแชร์นะครับไลค์คลิปนี้ <laughs> ขอล้านไลค์ <laughs> ขอล้านแชร์ล้านไลค์เด้อพี่น้องเอ้ย ลำบากที่สุดครับไม้นี่ ยิงปลาแล้วเอายากครับ ไม้แตกแล้วครับพี่น้อง น่าจะ เห็นตัวปลาแล้วพี่น้องเห็นตัวปลาแล้วครับ เขาก็ลืมตะกะติกเนาะ คันมีกระติกของมาอยากจะร้อน
ก็บ่ได้ของอะไรมันของหัก ไอ้ปล่อยเสียกกันไหม
ปล่อยแล้ว
ตึงบ่
ปล่อยแล้วดิ
เสียก
ถ้าเป็นไผ่หนามพ่อแห้งเนาะเฮาเนาะ <laughs> อันนี้ไม้ไผ่บง มาครับมารุ่นบาน ได้ปลามาแล้ว ใครอยู่นักกีฬาว่ายน้ำมานำ <laughs> ไปเรียนว่ายน้ำอยู่2 เดือน เลยซอยเจ้าของได้เนี่ยจักหน่อยครับ <laughs>
เสีย
ใช่ล่ะหายแล้ว คลิปนี้จะยาวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง เอายากลำบาก หาคลิปก็ยังว่ายากแล้วหาปลายากแล้วยังถือกแล้วยังยากก็ เอายากอีกพี่น้องเอ้ย สอดบ่ น่าจะ ทะลุอยู่แม่นบ่โอ้ยใส่บ่งามปานใดตัวนี้ ตายห่า2 โลนี่แหละเนาะ สายไปพัน กับ กิ่งไผ่ครับพี่น้องมันก็เลยเอายากแหน่จักหน่อย ลำบากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จับลูกดอกได้ไป
บ่หาลูกดอกบ่พอ
บ่ อยู่ใต้พุ่นละมั้งลูกดอก ทุลักทุเลเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัย 3-4 ก่อครับลงนี่เบิด ดีเด้อครับยังเห็นโตปลาอยู่ ยังเอาได้ครับผมยังย่านแต่ได้ตัดดึงสายถิ่มซื่อ โอ้บ่น้อยดอกเว้ย มีใส่มีใส่ครับพี่น้อง โอ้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  <laughs> ปลาตัวนี้เขาต้องกินทั้งเกล็ดด้วยนี่มันเอายาก ห้ามเอาอันใดอันนึงเอาถิ่ม กินหมด <laughs> เอ้ย
โอ้กลางหัวใส่หัวเลยเว้ย
โอ้เปิดตายางงามเลยบ่
เปิดตาได้เป้าสวยงามเลย
เปิดตาหมานครับปืนใหม่ สร้างถ่ายกับล้างมาประกอบเองครับหมานแล้วครับมื้อนี้ หาโชว์ปลาให้พี่น้องเขาเบิ่งจักคราวแล้วก็สิ เอา จัก2 โล 5นี่แหละครับพี่น้อง ครับผมไปครับผมอ่ะจังเบิ่งปลาครับผม โอเคครับ จังเบิ่งปลาขึ้นโคก ไปครับมาเบิ่งกันบานเอาขึ้นได้แล้ว ขึ้นยากขึ้นซ่าพี่น้องเอ้ย ครับผม ใส่บักย่างงามนะครับ นี่อยู่ดอกครับประมาณ4ยังบ่ทันได้ตายครับผมยังงับงับอยู่ สุดยอดเลยครับมื้อนี้หมานแล้วครับผม เปิดตาหมาน กำคอท้ายเรียบ ล่างไม้ครับผมปีก55ของอีสานพาม่วนหาอยู่หากินซื้อมาประกอบเองครับผมมื้อนี้มาเปิดตาหมาน ไปครับผมเก็บปลาแล้วก็จังลุ้นกันใหม่ว่าสิได้เพิ่มอีกจักโตบ่มื้อนี้หมานหมานครับผมแจ๋วสุดยอดครับผม มาลุ้นกันอีกครับพี่น้องผม เก็บปลาเรียบร้อยแล้วหมานแล้วมื้อนี้ ได้แต้มหนึงแล้วครับผมเก็บปลาแล้วมาลุ้นกันอีก ครับผมว่าที่พ่อโตบ่มื้อนี้ว่าที่พ่อ เพิ่มอีกจักโตบ่ครับผม ลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้องอยู่ใต้สะพานคือเก่าแล้วครับนั่นสะพานก็ได้ นะครับอยู่คลองไต่ซื่อมายืนอยู่ ฝั่ง ใต้สะพานครับฮ้อนแดด <laughs> จังสิย่างขึ้นไปเบิ่งเทิงสะพานอีก เดี๋ยวนี้มาหลบ แดดครับผมฮ้อนเก็บปลาแล้วนะครับผมมื้อนี้หมานแล้วเปิดตาหมานได้แล้วครับผม มื้อนี้ กำคอท้ายเรียบ ของอีสานพาม่วน ทำงานเปิดตาหมานเรียบร้อยครับผม ว่าสิมีผลงานอีกเพิ่มเติมบ่ ลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง ได้แต้มหนึ่ง ไปครับผมเบิ่งไปน้ำกัน ได้เพิ่มอีกจักตัวสองตัว เพื่อมีหมานเนาะพี่น้อง ไปครับผม ลุ้นครับผม ไปครับพี่น้อง บ้านนี้ <laughs> กลับบ้านครับบ่แม่นหยังเด้ เพราะว่าว่างอยู่หันอยู่เทิงสะพานก็คาเปิดแต่กล้องครับพี่น้อง ปลาจมหายซ้ำบ่เห็นเลยครับผม พอดีตะเว็นก็ค่ำแล้ว คลิปหน้าคลิปต่อไปพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม เปิดตาหมาน ลำคอท้ายเรียบครับผม รางเป็นรางไม้ครับผม ปีก 55 ครับผม ถือว่าหมาน ถือว่าเปิดตาหมานครับมื้อนี้ เอาพี่น้องครับผม คลิปหน้าคลิปในพบพ้อกันใหม่ ฝากไว้แน่ก็แล้วกันครับผม อีสานพาม่วน หาอยู่หากิน ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนำแน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง คลิปหน้าคลิปต่อไปพบพ้อกันครับผม สวัสดีครับ